เจ้าแม่กวนอิมมีประวัติและตำนานเกี่ยวข้องกับประชาชนเอเชียตะวันออกและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้พบหลักฐานทางวรรณกรรมและประติมากรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวความเป็นมาหลายตำนาน เจ้าแม่กวนอิมเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีจิตใจเมตตาต่อชาวโลกตามหลักของพระพุทธศาสนานิกายมหายาน เชื่อว่าตำนานประวัติของเจ้าแม่กวนอิมเกี่ยวข้องกับความทุกข์ยากของคนสมัยก่อนที่พบเจอกับภาวะภัยสงครามอย่างยาวนานการนับถือพระโพธิสัตว์ต่างๆจึงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจยามเผชิญทุกชาวจีนที่นับถือเจ้าแม่กวนอิมเป็นเทพเจ้าตามความเชื่อในนิกายมหายาน และเชื่อว่าเป็นพระโพธิสัตว์ที่มีเมตตาต่อมวลมนุษย์สมัยราชวงศ์ฮั่นและทรงสร้างรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมตามแบบอินเดียไม่มีเพศต่อมาตั้งแต่สมัยราชวงศ์หยวนพบหลักฐานการสร้างรูปปั้นพระโพธิสัตว์เป็นสตรีเพื่อความอ่อนโยนแสดงความรักต่อเพื่อนมนุษย์เช่นเดียวกับที่มารดาแสดงต่อบุตร คาดว่าเป็นการออกแบบจากผู้อพยพจากอินเดียมาอยู่ในประเทศจีน
กดติดตามให้ด้วยนะคะ